คนเรามันเริ่มพอฝึกสัมมาทิฏฐิ มันก็ทำกุศลพอทำกุศลสัมมาทิฏฐิมันก็เกิดบ่อยๆสติมันก็เกิดบ่อยๆสัมมาสติก็เกิดบ่อยๆสัมมาสมาธิก็เกิดบ่อยๆมันก็เกิดกุศลบ่อยๆมุมกลับกันในคนทำชั่วมันเป็นมิจฉาทิฏฐิถ้าเป็นสติก็เป็นมิจฉาสติถ้าเป็นสมาธิก็เป็นมิจฉาสมาธิ พอชั่วบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันก็เป็นอกุศล จริงๆชั่วครั้งเดียวก็เป็นอกุศลแต่อกุศลมันเป็นของเสื่อมนะ มันไม่ได้ของที่จะทำให้รุ่งเรืองเจริญน่ะมันเป็นของที่ทำให้เสื่อมโทรมอยู่กับใครมันก็เหมือนกับสนิมกินเหล็กอะสติปัญญามันก็เสื่อมโทรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าทำกุศลบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็ระลึกรู้ได้ กุศลมันก็เป็นสัมมาสติเป็นสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิ